สวัสดีค่ะ แนนนี่ ตะแหน่ว กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับแนนนี่ ตะแหน่ว แกะกล่องสุ่ม All Star วันนี้มี 3 กล่องค่ะ มาเริ่มกันที่กล่องแรกค่ะ Delicious Unicorn ยูนิคอร์นที่เป็นขนมหวานนะคะ ดูซิว่าวันนี้แนนนี่จะได้ยูนิคอร์นที่เป็นขนมแบบไหน ใจเนี่ยอยากได้เป็นเค้กสีรุ้งนะ เดี๋ยวมาติดตามกันเลยค่ะ Delicious Unicorn ซีรีส์นี้จะมีทั้งหมด 8 แบบด้วยกันค่ะ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าอันไหนมันคือ Secret นะ เพื่อนๆ คนไหนรู้ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ แกะออกมาแล้วนะ ว้าว ได้เป็นยูนิคอร์นเค้กสีรุ้งจริงๆ ด้วย อย่างที่อยากได้เลย มาต่อกันที่กล่องที่ 2 นะคะ Minico My Little Princess Series ค่ะ โดยจะมีทั้งหมด 12 แบบนะคะ แล้วก็ Secret อีกหนึ่ง ตัว Secret นี้เราต้องมาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้หรือไม่ แกะออกมาดูกันเลยดีกว่า รู้สึกชอบจริงๆ เลยเวลาที่ได้ฉีกซองเนี่ย ว้าว ได้เป็น Dirty Princess น่ารักมากเลยค่ะ ตอนแรกก็ใจหายเลยค่ะ พอแกะออกมาแล้วเราก็มาดูที่รูปแบบบนกล่องทำไมถึงไม่มีลูกหมูสองตัว พลิกไปพลิกมา ไปดูอีกทีคือว่า เราลืมหยิบออกมาจากกล่องเองค่ะ ค่อยสบายใจหน่อย เพราะว่าคิดว่าได้ของไม่ครบซะแล้ว
Congratulations!
มายืนคู่กันน่ารักไม่ใช่เล่นเลยนะเนี่ย เปิดกล่องที่ 3 กันเลยค่ะ กล่องสุดท้ายแล้ว Vending Machine for Ice Dessert น้องๆ ก็จะมีอยู่ในกัน 9 แบบ แล้วก็ Secret อีกหนึ่ง ซึ่งก็เช่นเคยค่ะ Secret เราก็ต้องมาลุ้นกันอีกว่าเราจะได้ Secret ไหม ซึ่งมันเป็นอะไรที่พิเศษถ้าเกิดว่าเราได้ Secret นะ ว้าว ได้เป็นน้องบลูเบอรี่ popsicle นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ทั้ง 3 แบบนั้นก็น่ารักกันทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกริ่งกุ้งกิ้ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ